สวัสดีค่ะเพื่อน อันนี้ผักบุ้งฝรั่ง ที่ยายเพ็ญไปเก็บมา อันนี้ลวกแล้วก็ต้ม ทิ้งน้ำแรกเพราะมันเปรี้ยว ผักบุ้งฝรั่งเปรี้ยว ถ้าใครจะเอาไปทำแกงเทโพ หรือแกงส้มอร่อยมากค่ะ แต่อย่าต้มนานนะคะ แนะนำอย่าต้มนานเพราะว่ามันจะเละ ผักนี้ใช้ลวกอย่างเดียว ถ้าจะแกงส้ม แกงส้มเสร็จแล้ว ก่อนเอาขึ้นน่ะ เอาผักลงแล้วก็เอาขึ้นนะคะ อันนี้ก็ผักเอามาจากวัดยังไม่หมดเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ผัดขิง <laughs> ผัดขิงของแม่ครัวแตงที่วัดเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่หมดเยอะ ที่เพื่อนๆเห็นนะเยอะ แล้วอันนี้ก็เป็นป่น <laughs> เป็นป่น ก็ยายป่นยายป่น <laughs> ไม่ใช่ วันที่ยายเพ็ญไล่แจกผัก น้องเขาให้น้ำพริกมาค่ะ ชิมไปหน่อยหนึ่ง รสชาติอย่างนี้เลยค่ะ ผักบุ้งมันเป็นร่องของมัน <laughs> ใส่ในร่องเลยค่ะ นี่ใส่ไปในร่องมันเลยนี่ ยายเพ็ญชอบเปรี้ยว บางคนเขาไม่ชอบ เนี่ยกบเข้าไป เนี่ยครั้งแรก ที่ลวกหูสุดยอดเลย ทำอย่างนี้ดูนะคะเพื่อนๆนี่เนี่ย ป่นแล้วก็กบเข้าไป หากระดาษ อยากเช็ดมือ ใช้กระดาษเยอะ เรากินข้าวเนี่ยไม่มีกระดาษไม่ได้ กระดาษต้องมี ชอบผัก เรื่องผักสุดยอดเลย เปรี้ยวนิดเดียวเอง ต้มน้ำทิ้ง อันนี้ยายเพ็ญทำอย่างนี้นะคะ ยายเพ็ญต้มน้ำก่อน ต้มน้ำในกา แล้วนี้ก็หั่นเป็นท่อนเรียบร้อยแล้ว แต่จะแบ่งก็ได้ไม่แบ่งก็ได้ ยายเพ็ญน่ะแบ่งอย่างนี้ แต่บางคนเขาไม่แบ่ง ยายเพ็ญไม่แบ่งหรอกปกติ แต่เพื่อนเขาก็ถามมาเหมือนกันเขาต้องปอกไหมลอกไหมบอกยายเพ็ญไม่ลอกเพราะมันอ่อน ไม่จำเป็นต้องลอกเลยกินได้หมดเลยเนี่ยอ่อน ยายเพ็ญต้มน้ำก่อนแล้วก็อันนี้ใส่หม้อต้มน้ำเสร็จพอน้ำเดือดก็เทน้ำลงเลย พอมันเดือดนิดนึงเอาขึ้นเลยเทน้ำ พอ เทน้ำเสร็จ ร้อนๆเนี่ยครับ แล้วก็เปิดน้ำเย็นๆเนี่ยใส่ แล้วก็เทออก สักครั้งสองครั้งสองครั้ง แล้วผักจะกรอบ เห็นไหม ทับลงไปเลย <laughs> อันนี้มันเป็นก้อน กินคนเดียว ก็เลยไม่ได้เอาช้อนกลาง ยายเพ็ญกินหมดเลยแหละ ถ้าเป็นยอดอ่อนๆนี่มันจะเละนิดนึง นิ่ม ถ้าเป็นต้นๆกอๆมันเนี่ยกรอบมาก อร่อย ยอดมันจะเปรี้ยวแต่ลำต้นมันไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ กรอบอร่อย ยอดมันเนี่ยทิ้งอ่อนๆมันเนี่ยทิ้งตัดทิ้ง เอาต้นมัน ยอดมันเปรี้ยว ลำต้นมันอร่อยกรอบ เพราะมันเปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง เรามากินด้วยกันหมูเยอะๆก็ใส่หมูเยอะนะ เนื้อหมูเยอะเพราะทำให้พระต้องทำ อาหารแบบปานีต เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้ว เผ็ด อุ้ยเผ็ดเผ็ด มีผัด ตัดน้ำมันเผ็ดมาก กบใส่ ยายเพ็ญชอบเปรี้ยวๆผักบุ้งเนี่ย ถูกใจ ผักบุ้งถูกใจชะมัด <laughs> ใช่ไหมที่เขาพูดผักบุ้งถูกใจชะมัด ยายเพ็ญมีอีกผักบุ้ง ถ้าใครอยากได้ติดต่อมานะคะ เหลืออยู่ อยู่ได้นานจริงๆ ไอ้ฝนตกทุกวัน ยายเพ็ญตากน้ำฝนเอาไว้ มันเป็นเหมือนไม้ไผ่ใส่เข้าไปข้างใน เผ็ดละ รู้แล้วว่ายายเพ็ญจะต้องกินแต่ลำต้น โคนมัน โคนแข็งๆ มันเปรี้ยวน้อย แล้วมันกรอบน่าอร่อยกว่ากัน ยอดมันอะ อ่อนๆอะ มันจะเละ เละแล้วก็เปรี้ยวกว่า เผ็ดแล้ว เริ่ม เอามากดูเผ็ด เดี๋ยวมันจะแสบกระเพาะ เผ็ด <coughs> เผ็ดแต่ชอบ <laughs> ฝรั่งเคยทัก <laughs> ฝรั่งบอกว่า ถ้ามันทรมานจะไปกินทำไม <laughs> บอกว่า มันเผ็ดก็บอกมันทรมานจะไปกินทำไม <laughs> เขาไม่รู้ <laughs> นี่จะทำอีกนะ มีอีกกระมังหนึ่งข้างนอก ตากฝนเอาไว้ อุ้ยกินดี นี่ครั้งแรกที่ทำเงี้ย กินนะเพื่อนๆ ลองทำดู ลองทำกินดู ลวกอย่างนี้แหละ แค่เรียกว่าลวกอย่าต้ม ต้องดูอย่าเคี้ยวฟันตัวเอง ต้นอ่อนๆที่มันเป็นตะตออ่ะ มันจะออกหวานๆ ถ้าไปปลายออกหวานออกถ้าไปปลายเปรี้ยวอย่างเดียว เดี๋ยวเพื่อนๆต้องลองนะ อร่อย มันกรอบ และเปรี้ยวไม่เยอะ แต่บางคนบอกไม่ชอบเปรี้ยว บางคนชอบเปรี้ยว แกงส้มกำลังดี แต่อย่าลืมอย่าต้ม เท่านั้นแหละ ลวกเอา เพราะมันเปื่อย เนี่ยเห็นไหมยายเพ็ญกินเนี่ย ไม่เปื่อยเลย กรอบ อร่อย เก็บก่อนวันที่จะเข้าป่าไปเก็บกระเทียมป่า อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งยังกรอบขนาดนี้คิดดู อู้ อยู่นาน ฝนตกทุกวัน ตากฝนมันเลยกรอบ เผ็ดแต่กินเผ็ดๆนี่แหละ มาเข้าใส่ปากก็น้ำ แนะนำนะเพื่อนๆต้องลองดูนะ เผ็ดละ กินไปด้วยพูดไปด้วยว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดแต่ก็กิน โอ้น้ำพริกขายดี คนไทยชอบกินเผ็ด ยอดมันเปรี้ยวจริงๆนะต้องเอาลำต้นมัน ชอบมากเลยผักบุ้งเนี่ย ทีหลังจะเอาแต่ตอมัน เอาต้นต้นเอาโคนมัน ไม่เอาปลาย ปลายมันเปรี้ยว แล้วตอมันนะขึ้นใหม่ ตัน ตันจนไม่มีรูเลยนะ เนี่ยไม่มีป้องอย่างเงี้ย ตันไปเลย เหลือแต่ยอดๆนะอย่าลืมกด กระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe คุยกันนะคะ โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ